ก็เลยไปซื้อสำเร็จ โดนคนอื่นลักทำไงพี่ดา <laughs> เออ น้องพรเนาะ เออ พักนี้ไม่เห็นเสี่ยเลย เสี่ยเขาไม่สบายใช่ไหม น้องเสี่ยน่ะ เป็นไงเนาะ น้องเสี่ยปูอะ นี่นะ เนาะ เห็นยังไงไม่รู้ จะให้เห็น เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็จะได้แบบว่าดูน่ากินหน่อย นี่ ชวบ นี่ แล้วก็น้ำจิ้ม ย่าขอทำอีกสามอันนะ อีกสามอันก็ ยายวาด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสลัดโรลนะคะ สลัดโรล ปูอัดทำแบบง่ายๆ นะคะ พอดีมีผักเนาะ ก็ผักไม่ได้ซื้อ ผักก็อยู่ที่บ้านเนาะ ก็เลยเอานี่แหละ เน้นผัก เน้นผัก ทักทายกันนะคะ เราก็จะเน้นกินผักกัน ยินดีต้อนรับทุกบ้านนะคะ โอ้ย เนาะ ท่านน้องหมานี่ก็ อย่าพึ่งสิ มากินอันนี้กันก่อน กินอันนี้กันก่อน กินสลัดก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วอีกสองอัน อีกสองอัน ขอสัก ใจเย็นๆ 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 นะคะ อย่าเพิ่งเห่าหลาย นี่ แป๊บหนึ่ง มากิน มากินกันได้เลยนะคะ มากินกันได้เลย สลัด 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 สลัดปูอัดนะคะ สลัดปูอัด ถ้าใครไม่ชอบกินปูอัดก็ นั่นเลยค่ะ ซื้อไก่ อกไก่มานึ่งแล้วก็ นี่นะคะ อาจจะสวยมั่งไม่สวยมั่งเนาะเพราะว่า ทำกินเอง ช่างมัน เราทำกินเองทำเองกินเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ไปกินด้วยไม่ได้ค่ะค่ารถ <laughs> เจ๊หวามามามาเจ๊หวา มา ไปกินอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง วันนี้ย่ามาแบบ ค่ารถแพงเจ๊หวามา เดี๋ยวส่งให้กิน นี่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  อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเอาแบบ ใส่เข้าไปโป๊ะเข้าไป ป้าชนะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะอุ้ยอันนี้ทำไมมันอันใหญ่จังเลยอันสุดท้าย สงสัยจะได้เอาไปปราบสมิงคืนนี้แน่เลยเนี่ย อุ้ยใครจะกินเนาะอันใหญ่เนี่ย ขี้เหร่มากเลย อันนี้ช่างมัน อันนี้เราก็เอาไว้ข้างล่างสิ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวย่าเก็บก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ สวยไหม น่ากินไหมเอ่